ก็คือเปิดใจมื้อนี้ก็ถือว่าพร้อม
โดย
เต็มที่
โดย
เรื่องอายุได้ค่ะเอื้อยอายุ
อายุก็ก็บ่ได้ติที่ว่าอายุน้อยอายุหลายโดย
ประมาณประมาณ ประมาณเท่าไรเอื้อย
สามสิบสี่สิบประมาณนี้แหละเนาะ
อืมถ้าว่าห้าสิบได้จ้ะเอื้อย
ห้าสิบก็
พอลมอยู่บ่
ก็พอลมแล้วอยู่ก็คุยไปเบิ่งก่อนนะเนาะก็ประมาณห้าสิบก็
พอลมอยู่ อืม ก็คือประมาณห้าสิบนี่ก็ลมเมืองก่อน
โดย โดย
สามสิบสี่สิบเราก็ต้องลมไปก่อนเนาะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาสาวแม่ฮ้างอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ถือว่าอยากเปิดใจนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็อ่าเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกก็บ่เคยมาหาทางเอื้อยเพิ่นจักเทื่อเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปโอ้ไปลมเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดบ่มีหนุ่มๆมาจีบบ่คือว่าอยากเปิดใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปะจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปหาทั้งเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปโอ้ไปลมกับเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปทักทายสบายดีกับเอื้อยเพิ่นก่อนอ่ะสบายดีเด้อเอื้อยเด้อโลย
สบายดี โดย
อืมอยู่กับไผนะ
อยู่กับลูกชาย
อยู่กับลูกชาย
โดย
ให้ลูกชายไปใช่จ้ะ
ไปเลาะแล้วกินนี่
อืมโดยโดยนี่ก็เฮือนเอื้อยบ่นี่
โดย
มีลูกจักคนเอื้อย
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว
แม่น
อืมอายุอายุลูกชายจักปีละ
สิบสอง
สิบสองปี
โดย
อืมก็ขออนุญาตถามชื่อเอื้อยเอื้อยชื่อหยังนี่
ชื่อรวย
ชื่อเอื้อยด้วยอายุจักปีเนาะ
สามสิบสาม
สามสิบสาม
โดย
อืมตอนนี้โสด
โดย
โดยโสดมาได้จักปีละเอื้อย
สามปี
สามปี
โดย
อืมเพิ่นว่าเพิ่นอ่าโสดมาได้สามสามปีเนาะ
โดย
โดยโดยอ่าก็คือผัวเอื้อยไปใช้อันนี้คือว่าได้นั้นปะห่างกัน
เพิ่นติดสาว
ติดสาว
โดย
อืมนี่เฮือนกับเฮือนเฮ็ดนำกันบ่
เฮ็ดนำกันตอนที่เฮ็ดนำกันมุงซื่อๆแล้วก็ก่อ
อืม แล้วเป็นจั่งใดคือว่าแบบเพิ่นติดดอกติดสาว
ก็บ่รู้คือกันที่แบบว่าเพิ่นก็มีไปเฮ็ดงานหั้นเดะก็ไปพ้อใหม่แล้ววะ
อืมเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่
แบบ
ฝั่งลาวเราบ่ฝั่งไทย
อยู่ในลาวนี่แหละ ไปหาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเด้บ่อยู่ในเรือนนะ
อืมก็คือค่ำปกตินี่ค่ำนี่มานอนนี่
โดย
ตื่นเช้าแล้วไป
โดย
บัดนี้ไปเฮ็ดอยู่ทางใดคือว่าติดผู้ชายผู้สาว
ก็แถวบ้านต่างแหน่บ้านนี้บ้านนี้แหน่เพิ่นไป
อืมเพิ่นติดสาวนี่ได้จักเดือนจักนั่นเฮาก่อนเฮาสิรู้นี่
ประมาณห้าเดือน
เอื้อยจักรู้บ่
โดย
อืมแบบท่าทางเพิ่น
เปลี่ยนไป
อาการ เปลี่ยนไป
โดย
ก็ช่วงที่เพิ่นไปหาเงินหาเฮ็ดเวียกนี่ก็คือเพิ่นให้เฮา
ก็ให้เราก็บ่คือเก่า
โอ้
โดย
ก่อนหน้านั้นก็คือเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือว่าได้รับมานี่ก็เพิ่นให้เฮา
ให้เราเบิดเลย
อืม
บัดเพิ่นเปลี่ยนไปเพิ่นก็บ่ให้เราก็รู้แล้วนะ
บ่ให้
บ่ให้
ครึ่งหนึ่งก็บ่ให้เลยบ่
ตอนที่สิปะกันนั้นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกก็ได้เงินอยู่เจ็ดพันห้าเพิ่นให้ลูกเพิ่นแสนกีบ
โอ
มื้อสิเลิกกัน้น่ะให้ลูกแสนกีบเท่านั้นเลยก็บ่ได้ว่าคุยกับลูกเลย
เพิ่นนั่นบ่
โดย
อืม
เพิ่นก็บ่เคยโทรมาหาลูกเพิ่นเลย
แบบอันนี้นั่นเฮาไปเห็นกับตาบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่ได้เห็นแต่ว่ารู้น้อยๆบ่ได้ทันเพิ่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็รู้โตแล้วว่าเพิ่นก็อยากเลิกก็เลิกกัน
อืม
อยู่นำกันบ่ได้
ผู้นั้นก็เป็นผู้สาวโสดบ่
ก็เขาบ่ได้มีผัวเลยวะก็เพราะอันนั้นบางทีเขาก็มีลมผู้บ่าวเนาะเขาก็บ่รู้จักว่ามีผัวหรือบ่มี
อืม โอ้
ก็บ่ได้ทันเพิ่นหั้นเด้
อื
ก็สงสัยซื่อๆ
ม ก็ขออนุญาตถามเนาะก็คือผัวนี่เป็นผัวของเอื้อยนี่เป็นคนบ้านเดียวกันบ่
คนบ้านดงน้อย
อืมโดยโดย
โดย
วันนี้ก็พอเลิกกันก็คือ อ่าเพิ่นเชียร์ให้เอื้อยบ่หรือว่าจั่งใดนะ
เพิ่นเสียให้
อืมก็คือลูกเด้ซะลูกนี่ก็คือเลิกกันนี่เพิ่นได้ส่งได้หยังอยู่บ่
บ่ได้ส่งได้ยื่นที่มื้อเลิกกันให้เงินลูกแสนกีบ
อืม
โดย แล้วก็เพิ่นบ่ได้ส่งบ่ได้ยื่นบ่เคยโทรหาลูกเพิ่นเลย
โดยก็คือเรือนนี่ก็เพิ่นยกให้เราเนาะ
แม่น
ยกให้เราหรือว่ายกเป็นของลูก
ยกเป็นของลูก
อืม ได้สามปีแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืมก็เอื้อยก็ยังบ่ได้คิดแบบอยากมีใหม่มีหยังบ่
ก็
ตั้งแต่เลิกกันนี่
ก็ยังบ่ได้คิดแบบว่ายังบ่พ้ออะนะ
อื
ถ้าแบบ
ม
อยากมีคนคุยว่าถูกใจบ่หั้นนี้
โดย
โดย
ก็บ่ได้มีแบบผู้บ่าวมาดิ้นมาลมบ่ตั้งแต่เลิกกันนี่
ก็มีก็บ่ได้มีแบบผู้บ่าวมาเล่นอยู่เรือนอยู่ชานก็บ่ได้มี แต่ว่าเคยโทรมาเล็กๆน้อยๆน่ะมีโทรอยู่
อืม
โดย
แต่หั้นยังแบบบ่ได้แบบ อ่า คิดสิเอาเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืมก็ตอนนี้ได้ซะเอื้อย
ตอนนี้เปิดใจแล้วตอนนี้
ตอนนี้เปิดใจ
โดย
หรือว่าพร้อมหา หาคนที่มาเฮ็ดมาสร้างนำกันเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าเฮานี่ก็ครองโสดมาได้สามปีแล้ว
แม่น โดย
บ่แม่นสามปีกว่าแล้วบ่เอื้อย
สามปีเต็มนี่แหละ
อืมเพราะว่าลูกก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย
โดยโดยก็คู่มื้อนี่ได้ซะเอื้อยแบบ ไปเฮ็ดเวียกงานหยังเอื้อยนี่
ก็ซุมื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวอยู่ในนานี่แหละ
โอ
แต่บ่ได้เกี่ยวข้าวอยู่นาก็มี
้ อันนี้ก็เป็นนานาของเอื้อยเองบ่
นาของพ่อ
อืมเฮ็ดเฮ็ดกับไผนี่เอื้อย
เฮ็ดกับน้องสาว
น้องสาว
โดย
ทางน้องสาวนี่เพิ่นก็มีครอบมีครัวบ่
มีแล้ว
อืมก็คือเฮ็ดนำกัน
โดย
ได้จักร้อยนี่เอื้อย
บ่ฮอดร้อย ประมาณแปดสิบสอบ
อืมประมาณแปดสิบสอบ
โดย
ก็คือแบ่งกันแน่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เอื้อยได้จักสอบจ้ะ
บางทีก็สามสิบสอบ ซาวห้าไปซี้
อืม พอได้กินเฮากันเนาะ
โดย
กุ้มกุ้มกินอยู่บ่เอื้อย
บางทีก็บ่ บ่กุ้มแหล้วเนาะ ก็ซื้อต่อ
อืม แต่ก็ยวดไป
โดย
นั่นหลายเติบเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืมก็คือมื้อนี้ก็เอื้อยเพิ่นว่าเปิดใจเนาะเปิดใจคุย
โดย
ก็คือว่าแหละเนาะอยู่ในบ้านก็บ่มีบ่ค่อยมีอ่าหนุ่มๆมาดิ้นมาแอวอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะก็อ่าพอได้คุยทางโทรศัพท์เห็นบ่เอื้อย
โดย โดย
อืมไผติดต่อให้นะ
ก็รู้ไปในเฟซซื่อๆนี่แหละ
โอ้ก็ได้ลมกันจักคนนะ
ก็สองสามคน แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยโทรมาดอก
อืม โอ้ก็เพิ่นฮู้ว่าเฮามีลูกติดเพิ่นก็บ่อยากโทรได้เนาะ
โดย
อืมก็คือเปิดใจมื้อนี้ก็ถือว่าพร้อม
โดย
เต็มที่
โดย
เรื่องอายุได้ค่ะเอื้อย อายุ
อายุก็ก็บ่ได้ติที่ว่าอายุน้อยอายุหลายโดย
ประมาณประมาณ ประมาณเท่าไรเอื้อย
สามสิบสี่สิบประมาณนี้แหละเนาะ
อืมถ้าว่าห้าสิบได้จ้ะเอื้อย
ห้าสิบก็
พอลมอยู่บ่
ก็พอลมแล้วอยู่ก็คุยไปเบิ่งก่อนนะเนาะก็ประมาณห้าสิบก็
พอลมอยู่ อืม ก็คือประมาณห้าสิบนี่ก็ลมเมืองก่อน
โดย โดย
สามสิบสี่สิบเราก็ต้องลมไปก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย <laughs> คุยเบิ่งหน้าเบิ่งตากันก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย ก็คือทางอาทางเอื้อยก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยมีเพจมีไลน์ ถ้าว่าเอื้อยแจกไปนี่ก็ถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นโทรมาหรือว่า ขอเป็นเพื่อนเนาะก็คืออ่ารับทางอ้ายเพิ่นเด้อเนาะ
โดย โดย
โดยโดยก็คืออ่าเอื้อยนี่มักทางใดเนาะ ทางทางลาวเฮาบ่ทางไทย
ทางลาวทางไทยก็ได้แล้วแต่ที่คุยกันเข้าใจหั้นนะ
อืมแล้วแต่เพิ่นโทรมาเพิ่นทักมา
โดย โดย
แล้วเราก็ต้องอ่าลมไปเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ว่าเรามักอ่าทางลาวเฮาบ่ทางไทยบ่เนาะก็ต้องลมกันไปก่อน
โดย โดย
<laughs> โดยโดย เอื้อยนี่กับอ่า ยังงามเลยเนาะเพราะว่าถ้าเอื้อยเพิ่นก็คงโสดมาสามปีปลาย
โดย
ตั้งแต่เลิกกันกับผัว อืมส่วนใดก็มักอ่า หนุ่มอ่าหรือว่า อายุอยากสิแก่ๆแหน่ได้อเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ถ้าว่าอายุที่อ่าเพิ่นน้อยกว่าเฮาได้ซะเอื้อย
ก็คุยกันเบิ่งก่อนอายุน้อยก็เนาะ ก็บ่ได้ติเนาะ
อืม
เรายังบ่เคยรู้เพิ่นเนาะ
บางทีเป็นสายแนนเฮาก็มีเนาะ
โดย โดย
อืม โดยโดย เอื้อยก็เคยไปเมืองเมืองไทยอยู่บ่ทางไทย
เคยไปแต่ โดนแล้ว
แต่
แต่
แต่ยังมีพ่อของน้องเพิ่นบ่
โดย
อืมไปจักปีแล้วเอื้อย
ปีเดียวหนึ่งก็มาแล้ว
อืมก็คือมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย
ตกแรงมาก็คืออ่า ผัวก็ไปเฮ็ดเวียกเว้าแล้วกันเนาะเอื้อยเนาะ
โดย แม่น
อืมเนาะ คือเฮาบ่ให้ไปเพิ่นบัดอ่า บ่ชัดบ่ซื่อแน่เนาะ
โดย
อืมบ่เป็นหยังเฮาก็เปิดใจหาใหม่เท่านั้น <laughs> อืม
โดย
เฮาก็เปิดใจรับเพิ่น
โดย
บางทีผู้นี้บ่แม่นสายนิ่งสายแน่นเฮา อาจจะเป็นคนใหม่ก็แม่นเนาะ
โดย
อืม เพื่อนเจ้ายังบ่ได้มีห้องน้ำบ่
บ่ห้องน้ำก็ยังบ่มีน้ำก็ยังบ่มี
เอ้าใช้น้ำใช้คู่มือนี่
หาบเอาอยู่เรือนพ่อลงมา
โอ้น้ำกินหั่นบ่
น้ำน้ำใช้น้ำกินซื้อเอา
อืม บ่มีหนองสระบ่ซะ
บ่
อืม เป็นจั่งใดเอ่ยแบบ คือบ่อันจ้างเขาเจ้ามาเจาะมาบุญให้
ก็ยังบ่มีเงินมีคำแหล้วเจ้าก็ยังบ่มีเงินหั้นเดะ
บ่มีเงิน อื ม แบบเวลาซักเสื้อผ้าด้วยสะ
ก็ขึ้นไปซักอยู่เรือนพ่อข้อย
อืมถ้าว่าเขาตักมาใส่ก็คือไปตักเอาลาบเล็กหน่อยเนาะ
โดย
พอได้มาใส่อืมเนาะคันถ้าเจาะห้าบุญนี่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
แปดพัน
แปดพันหรือว่าเก้าพันนั่นเนาะใส่ใบบ่
ประมาณนี้แหละ แคมใส่ได้ใส่ครบนะเก้าพันห้า
อื
โดย
มคนในหมู่บ้านเฮานี่แหละเนาะ
โดย
โอ้โดยนี่ดินเอื้อยเลยบ่นี่มันปลูกอยู่
ดินของพ่อข้อย
อืมแบบนานี่ก็แม่นบ่
แม่น
อืมอันนี้ก็เลยมาปลูกกลางไหนาเลย
แม่น
โดยโดยแต่ถ้าอยู่ดอกไก่แปะทางเนาะ
โดย
ก็ถือว่าคักเด้อนี่อืมเนาะนี่แหละเฮือนของเพิ่นกะมีแต่เฮือนเนาะก็เฮือนครัว แต่ก็ยังขาดอยู่ขาดห้องน้ำนี่ก็เฮือนครัวเนาะอืมตอนนี้ก็ถือว่าเปิดใจหาเนื้อคู่อยากมาเฮ็ดมาสร้างช่วยกันเนาะเอ้ย
โดย
โดยโดยเป็นกำลังใจให้ทั้งเอื้อยเพิ่นตอนนี้เพิ่นมีลูกแล้วบ่ผัวเก่า
ยังบ่รู้คือกันว่าเอาเมียหรือยังบ่ได้เอา
อื มเพิ่นเอาคนบ้านใดนะ
ตอนที่เลิกกันไปยังบ่ได้เอาก็บ่รู้เลยบ่ได้เว้าบ่ได้คุยกันบ่รู้จักกันแต่มื้อเลิกกันเลย เพิ่นก็บ่เคยโทรมาหาลูกเพิ่นเลย
อืม เพิ่นบ่ให้เงินเฮาจักเดือนนะ
ที่อันนั้นห้าเดือน
อื
ที่รู้ที่ข้อยรู้ก่อน
ม ก็คือเพิ่นบ่ให้ตั้งแต่มื้อนั้นเลย
โดย
ที่ผ่านมานี่ก็คือเพิ่นไปเฮ็ด
โดย
ได้เงินช่วงใดก็มาให้เฮาเนาะ
โดย
แต่บัดนี้เพิ่นก็เปลี่ยนไปก็ปล่อยเพิ่นไป
โดย
ก็ถือว่าบ่แม่นเนื้อคู่เฮา
โดย
บ่อะไรก็เพิ่นอายุจักปีนะแบบแก่กว่าเอื้อยบ่
อายุส่ำกัน
อืมถือว่าเฮาก็บ่แม่นเนื้อคู่เฮา
โดย
ถือมา รวมกันเท่านั้น
โดย
เฮาก็ปล่อยเพิ่นไปเฮาก็หาใหม่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเดี๋ยวสิขอเพจขอไลน์นำเอื้อยเพิ่นเนาะบางทีทั้งอ้ายเพิ่นอยากติดต่อมาเนาะเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นพร้อมเปิดใจนี่ก็สิได้ขอนำมาเอื้อยเพิ่นมีอยู่บ่ละเอื้อยอื
<laughs>
มนี่เนาะภาษาลาวสาวลาวสาวโสด โอเคเนาะ
โดย
อืมก็คือติดต่อมาหาเอื้อยเพิ่นได้เนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็พร้อมเปิดใจเนาะหรือว่าพร้อมคุย
โดย โดย
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นโสดมาได้สามปีแล้วเนาะหรือว่าสามปีกว่าพุ่นบ่จักสาวบัวก็ <laughs> จังใดก็โทรทักเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นได้อ่ารับอ้ายเพิ่นได้เด้อ
โดย
โดยโดยแต่อ่าหนุ่มไทยเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่เนาะอ่าชื่อเอื้อยเพิ่นก็เป็นภาษาลาวเนาะมีเบอร์อยู่บ่เอื้อยยันว่าทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็โทรมาทางเบอร์เนาะ
อันนี้บ่รู้จักเบอร์เลย
อืมมีเบอร์อยู่บ่หรือว่าเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮามาขอน้ำเอื้อยเพิ่นทีหลัง
โดย
จังใดก็เป็นกำลังใจเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
โดย
เปิดใจครั้งนี้ก็ขอให้มีหนุ่มๆเนาะหนุ่มไทยก็ได้หนุ่มลาวก็ดีเนาะ
โดย
อ่าขอให้ฮักทั้งเอื้อยเพิ่นฮักจริงบางแตงแล้วเข้ามาเลยเนาะมาคุยกันก่อนเพิ่นว่า
โดย
ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ถ้าว่าคุยถึกใจเพิ่นก็สิเปิดใจรับเลยเพราะว่าเป็นโสดมาได้สามปีกว่าแล้วเนาะ
โดย
ก็คือว่าเงาแหละเนาะเอื้อยเนาะบ่ติไผเนาะเรื่องนี้เนาะอ่าทางเอื้อยเพิ่นก็แบบว่าจริงใจเนาะแต่ว่าก็คือว่าแหละเนาะพอแม่นสายแน่นกันก็อ่าเลิกกันเราก็เปิดใจรับไหมเนาะเป็นกำลังใจให้
โดย โดย
อ่าจังไดก็สู้ๆลูกเต้ากินข้าวแล้วบ่เอื้อย
โดย กินแล้ว
อืมเฮ็ดหยังอ่าสู่ทั้งลูกเพิ่นกิน
ก็ตำบักหุ่งพวมหนึ่ง
ตำบักหุ่ง
พวมเดียว
อืมโดยโดย
โอเค
อ่ะจังไดก็เป็นกำลังใจให้
โดย
ทางน้องก็สิได้กลับก่อนเด้อสายเอื้อยเด้อโดยโดยมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อโดยโดียก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามทางเอื้อยด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นสาวโสดอีกผู้หนึงเนาะถือว่าทางเอื้อยเพิ่นพร้อมเปิดใจหรือว่าพร้อมคุยเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็อ่าถือว่าเลิกกันไปได้สามปีกว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นเหงาหรือว่าอยากอ่าหาคนคุยหรือว่าหาคนฮักใหม่นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหนุ่มไทยก็ได้หนุ่มลาวก็ดีเนาะทางเอื้อยเพิ่นว่าก็จังใดก็ติดต่อมาหาเอื้อยเพิ่นมาคุยกับเอื้อยเพิ่นก่อนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นอ่าเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็พร้อมเปิดใจนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าทางอ้ายเพิ่นฮักจริงบางแตงทางเอื้อยเพิ่นก็ถือว่าพร้อมมาเปิดใจรับเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายด
ก็นี่แหละเฮือนซานเพิ่นเนาะ ก็ถือว่ายังบ่มีห้องโลกห้องน้ำแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี